ผมเองนี่ก็โตมากับยุคเกมบอยนะ ตอนเด็กๆเองก็เคยมีความฝันติ๊งตองติ๊งตองตรงที่ฝันว่าอยากจะมีเกมบอยพร้อมกับถ่านตาแมวแบบ infinity ไม่จำกัดนะครับผมคือถ่านหมดก็เปลี่ยนถ่านหมดก็เปลี่ยนนะครับ ฝันว่าจะเล่นเกมบอยแม่งทั้งวี่ทั้งวันอะไรแบบนี้นะ <laughs> ติงตองมากนะ และสำหรับตอนนี้เกมบอยเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของเลโก้เราสามารถต่อเลโก้เกมบอยย้อนยุคเกมบอยสุดคลาสสิกได้แล้วล่ะครับในตอนนี้โอ้แค่เห็นก็อยากได้กันแบบสุดๆแล้วครับ แล้วไอ้เจ้าเกมบอยเลโก้ชุดนี้เนี่ยผมชอบตรงที่มันมีแบบลูกเล่นมีกิมมิคมีจุดเด่นพิเศษของมันนะ สามารถเปลี่ยนตลับตัวเกมได้เท่านั้นไม่พอยังสามารถเปลี่ยนภาพหน้าจอได้ครับอ่ะให้เราเหมือนกับว่ากำลังแบบเปิดเกม ให้เราเหมือนกับว่ากำลังเล่นเกมอื่นอะไรแบบนี้ครับคือถ้าเกิดว่าต่อเสร็จแล้วตั้งโชว์นะ วันดีคืนดีเบื่อทรงเดิมๆนะครับ เปลี่ยนหน้าจอให้มันมีความแปลกใหม่ให้มันไม่ซ้ำซากจำเจได้นั่นเองนะ แล้ว LEGO Game Boy ทำโดนจุดตรงที่เขาทำออกมาให้ภาพเนี่ยมันเป็นขาวดำซะด้วยนะ คือให้แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกแล้วก็ย้อนยุคกันแบบสุดๆนะครับ ใครที่สนใจซื้อ LEGO Game Boy ชุดนี้ไปต่อก็กดได้ที่ตะกร้านี้เลยนะครับ